สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณอรรัตน์ นาคฤทธิ์ชื่อเล่นชื่อน้องเฟรนชิพค่ะ อยู่อยู่โรงเรียน Tantiwatra School ห้องสองทับสองค่ะ วันนี้น้องเฟรนชิพจะมาร้องเพลงลอยกระทงค่ะ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องจะออกมารำวงรำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงหมุนกระทงให้เราสุขใจหมุนกระทงลอยกระทงแล้ว ทางกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมแผนกประถมศึกษา โรงเรียน Tantiwatra มีกิจกรรมดีๆมาให้ทุกคนร่วมสนุกกันอีกแล้วจ้า ครั้งนี้น้องเฟรนชิพจะมาเชิญชวนเพื่อนๆชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม ร้องเพลงลอยกระทงชิงรางวัลสุดน่ารักจากกลุ่มสาระสังคมแผนกประถมศึกษา โดยให้เพื่อนๆอัดคลิปวิดีโอ ร้องเพลงลอยกระทงในสไตล์ของตัวเอง จะร้องจะเต้นจะเล่นดนตรีก็ได้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยกันด้วยนะคะ หมดเขตส่งผลงานวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ก็เพื่อนๆก็ระวังสีเป็นสีเหลืองนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ไม่มี
โควิด สิบเก้า ยังระบาดหนักอยู่แบบนี้สงสัยปีนี้ไม่ได้ลอยกระทงแน่ๆเลย อ๋อ คิดออกแล้ว จริงสิ เห็นคุณครูบอกว่าปีนี้จะมีการประกวดกระทงในยุค New Normal โดยใช้วัสดุรอบตัว งั้นเราไปหาวัสดุรอบตัวมาทำกระทงกันเลยดีกว่า โอ้โห วัสดุเยอะแบบนี้สามารถประดิษฐ์กระทงได้หลายรูปแบบเลยนะเนี่ย แล้วเราจะประดิษฐ์กระทงแบบไหนดีนะ เพื่อนๆล่ะครับ มีไอเดียประดิษฐ์กระทงแบบไหนกันบ้าง วันนี้น้องอีคิวจะมาขอเชิญชวนพี่ๆชั้นป .สี่ ถึงป .หก มาร่วมประกวดกระทงในยุค New Normal กันครับ โดยกระทงของทุกคนจะเป็นวัสดุเหลือใช้ วัสดุรอบตัวแล้วก็วัสดุธรรมชาติจะมีเน้นความประหยัดสร้างสรรค์สวยงาม อย่าลืมรีวิวกระทงของตนเอง โดยส่งเข้าทาง คิว อาร์ Code ไลน์ในโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ ประกาศผลวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ทาง เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน Tantiwatra หมดเขตวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ เพื่อนๆมาประกวดกันเยอะๆนะคะ